งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอวิดีทัศน์ มุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบปีมีคุณค่า น้อมนำพามุทิตาจิต
เวลาไม่เคยย้อนกลับ ทุกชีวิตสรรพสิ่งมิได้อยู่เหนือกาลเวลา ทุกวินาทีที่ผ่านไปล้วนสร้างประสบการณ์ไว้มากมาย ทั้งสิ่งสวยงามน่าจดจำ ความสนุกสนานร่าเริง ความประทับใจ ความสุข ความเศร้า คละเคล้ากันไป คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงเวลาแห่งความสุขช่างผ่านไปไวอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่ผ่านไปนั้นเราได้ทำคุณประโยชน์ สร้างคุณค่าให้กับชีวิตและสังคมไว้มากน้อยเพียงใด กว่า ยี่สิบสาม ปีที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนแห่งนี้ได้รับการพัฒนาด้านการศึกษา พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพการศึกษาให้มีชื่อเสียงขึ้นมา โดยได้รับการพัฒนาขับเคลื่อนจากข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา อันเป็นกำลังสำคัญยิ่งในการดำเนินงาน บัดนี้ถึงเวลาที่บุคลากรบางส่วนจะต้องหยุดพักการขับเคลื่อน เพื่อให้บุคลากรรุ่นต่อไปก้าวเข้ามาสานต่อภารกิจที่ท่านทั้งหลายได้บุกเบิกต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนหนึ่งท่าน คือ คุณครูวิวิธนันท์ หยูเห้ง ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายวิวิธนันท์ ยูเฮง เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลนบพิตำ อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ณ โรงเรียนในตำบลนบพิตำ ปัจจุบันชื่อโรงเรียนอนุบาลนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อจากนั้นมาศึกษาต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัด จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากจังหวัดนครศรีธรรมราช เดินทางมาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ วิชาเอกภาษาฝรั่งเศส วิชาโทภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และระดับปริญญาโทสาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ณ โรงเรียนสว่างศึกษา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จนกระทั่งโรงเรียนสว่างศึกษา เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูวิวิธนันท์ ยูเฮง เป็นกำลังสำคัญในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปฏิบัติงานสอนรายวิชาภาษาฝรั่งเศส และภาษาอังกฤษ เป็นผู้ชี้แนะ เป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนในที่ปรึกษา เป็นคนชอบความสนุกสนาน ร่าเริง ชอบเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในและภายนอกสถานศึกษา จนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานแนะแนว โรงเรียนสว่างศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สอบชิงทุนสมาคมครูภาษาฝรั่งเศส ไปศึกษาดูงาน ณ ประเทศฝรั่งเศสเป็นเวลาหนึ่งเดือน และในปีเดียวกัน สอบชิงทุน เอ เอฟ เอส ไปศึกษาดูงานและเผยแพร่วัฒนธรรม ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหนึ่งปี แต่สละสิทธิ์เพราะกำลังทำสัญญาซื้อบ้าน จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และผู้จัดการศูนย์ อี อาร์ ไอ ซี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เขต สอง สกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอบวัดความรู้วิชาภาษาอังกฤษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถทำคะแนนได้สูงสุด จนได้รับการแต่งตั้งเป็น มาสเตอร์ทีเชอร์ จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ สอบผ่านการคัดเลือกครูภาษาอังกฤษของสถาบันภาษาอังกฤษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปฝึกอบรม ณ มหาวิทยาลัยชิเชสเตอร์ ประเทศสหราชอาณาจักร เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน นอกจากความสามารถทางด้านวิชาการแล้ว ด้านการบริหาร ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานวิชาการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บัดนี้ถึงเวลาตามกฎหมายกำหนด ครูวิวิธนันท์ หยูเห้ง ต้องอำลาชีวิตการทำงาน ลาผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่จะยังคงจารึกผลงาน ความดี ความทรงจำ และความภาคภูมิใจ ความทรงจำที่มีต่อศิษย์ทั้งหลาย เปิดทางให้แก่ฟันเฟืองตัวอื่นเข้ามาทำหน้าที่ทดแทน และสานต่อภารกิจของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป ครูวิวิธนันท์ได้ใช้ช่วงเวลามายาวนานเพื่อรับใช้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้ว นับแต่นี้ต่อไป ท่านจะได้พักผ่อนช่วงชีวิต ไม่ต้องแบกภาระนักเรียน และจะได้ใช้ชีวิตในการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่จะเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงในความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือแห่งนี้ ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ นาฬิกายังคงเดินตามหน้าที่ของมันต่อไป ไม่หยุด